แม่กูเมื่อกี้ เมียเมียเมียก็ไปเมียไป ยังกินอยู่
ยายยังกินอยู่
มีตอนเมียไม่อยู่เมียก็อยู่บ้านดาง แล้วน้าเมีย น้าตาก็ต่อไปทำอะไรตาก็ใช้ว่าต่อไปตาก็ทำอะไร แล้วมา มาส่งตา ขอขอขายแคนดี้นะสอง สองอันนะคะ นี่ จ้า
เอาใช่อะมันเอาอะไรอะกระดาษโลปะเอาน้ำเหรอ
เอาน้ำ กับกับกับ
กับกระดาษโลสวยเออแต่ดีว่า
เพิ่งกลับมา
อ่า
นี่อ่ะนี่อ้าว
หึ แต่ไหนอ่ะ
มีตาคนตา ใหญ่ ไอ ตานี่
ทั้งวันเลยตลกอ่ะ
จ้า
<laughs>
มา
หึ หายเลย หายไปไหนมา
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี ไม่มี ไม่มี
ชอบอ่ะหาด้วยนะแบบ
เอาเขย่าดิเขย่าต้นต้นต้นมะม่วงเร็วเขย่า เขย่าดู แรงแรง แรงแรง
ใช่เหรอ
เดี๋ยวตาเขย่าให้เดี๋ยวคอยดูนะมันจะหล่นลงมาคอยดูนะ
นู่นไง
นู่นหล่นแล้ว มะม่วงหล่นแล้ว
อามีอ่ะไอ้ไอ้มีมีไอ้มี ฮ่าฮ่า อืม ตัวนี้
เอาลงมาทำไม
อืม
แล้วกลับ
นี่จับวี
กลับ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 
จับไปเพีย
วายล้มล้มล้ม
ฉันเสีย ที่ดูว่าเพียงแค่เธอเธอเธอ อืม
เกลทำอะไรเนี่ยดูดิ
ยังเบื่อ
เล่นกับพี่เกลไหม เกลเล่นน้ำแล้วนะตอนนี้ เล่นน้ำเหมือน Narag เลยชอบชอบเล่นน้ำเหมือน Narag เลย
เราจะเจ้า
เนี่ย mango
เราพูด
mango
ตอนนู้นเชียร์ ที่ใจเจียน่า อะ อามาอามาอืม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 
มาทางนี้ลูกมาทางนี้